คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม Dragon Hatch นะครับอยู่กันกับ จี ทู Go นะวันนี้มีงบมาที่ ห้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาเล่น bet ที่ดีที่สุดนะเขาว่า bet ดีสุดนี่คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับก็เขาว่ามาเราก็ว่าตามนะครับเดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันว่ามันจะดีจริงไหมเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไอ้เจ้าเกม Dragon Hatch นี่มันก็จะเป็นราชินีมังกรขี้เซานะเพื่อนๆต้องมาปลุกให้มันตื่นกันนะครับเราถึงจะได้โบนัสหรืออะไรที่มันได้ตังค์เยอะๆนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับ จี ทู Go นะครับเพื่อนๆ เป็นเว็บที่ได้มาตรฐานสากลนะ การเงินมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีบริการฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ รวดเร็วที่สุดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วเขาก็ยังมีลิงก์รับทรัพย์นะครับที่จะช่วยให้ทุกคนนะมีรายได้เพียงแค่คัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆ เราก็จะมีรายได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็แอดไลน์เข้าไปได้ที่ แอท จี ทู โก นะครับ แอท จี ทู จี โอ เอ แอล นะครับ อ่ะโอเค แล้ว จี ทู Go นะครับเขาก็ยังเป็นศูนย์รวมเกมออนไลน์อันดับหนึ่งระดับ เอช ดี เลยนะครับเพื่อนๆ มีเกมให้เลือกเล่นมากกว่า หนึ่งพัน เกมนะครับ รูปสวยสมจริง เล่นง่ายได้เงินไวนะครับเพื่อนๆ อ่ะมาครับ ได้เป็นหัวใจดอกสีส้มๆมานะครับเพื่อนๆ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ แล้วก็ได้ตัว วาย มาอีก สองร้อยสิบหก บาท นี่ไง อีนางราชินีมังกรขี้เซามันตื่นแล้วนะครับ ก็โอ้โหเราได้มันจ่ายมา สี่พันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ โอ้โหตัวสีเขียวๆมากับสีแดงๆนะครับ ได้มา สี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ อ่ะดอกนี้จะเป็นสีอะไร ก็เป็นสีแดง ได้มา สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ เขียวมาสิ นั่นไง เขียวมาแล้วนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ โอ้โห มาอีก ตอนนี้ได้จะเป็นสีอะไร สีแดงไหม นี่ไง เรียบร้อย สีแดงมา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อ่ะ ต่อไปนี้จะเป็นสีอะไร สีฟ้า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ อ่ะ มาครับ ได้เป็นสีอะไร สีแดงนะครับ ได้มาอีก สามร้อยหกสิบ บาท ก็ได้เป็นตัวสีสี คือตอนนี้สีอะไรมาก็ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเรามีกำไรแล้วนะ ลงทุนไปที่ ห้าพัน บาทนะ นี่ไงได้รางวัลซูเปอร์ก้อนโตมาอีก เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ โอ้โห กำไรเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ลองเล่น bet หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ที่เขาว่าเป็น bet ที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าเกมนี้ ก็เออ มันดีจริงนะครับเพื่อนๆ ยังไงใครอยากลองเล่นก็แอดไลน์ไปได้ที่ แอท จี ทู โก นะครับ วันนี้มีทุนมาที่ ห้าพัน บาท ได้กำไรมา หกพันแปดร้อย บาทแล้วนะ จะอยู่ทำไมล่ะครับ อ่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ